ก็เหมือนวันนั้นไปจับที่บ้าน เขาไปจับจับพวกยาบ้าที่บ้าน ไปปล่อยลงครึ่งทาง
อืม
ที่ได้เงินแล้วก็คือปล่อย
ได้เงินก็ปล่อย
เออมันก็ปรับมากลับมาเป็นปกติ แล้วพอรู้ว่าเขาได้เงินแล้วก็มาจับ แล้วก็ไปถึงครึ่งครึ่งทางก็ปล่อย คือมันไม่มีการที่จะบอกว่า
อืม
ไอ้ปราบกันเละก็เอาความยุติธรรม และการทำคุณงามความดีเข้ามามันไม่มีเลยไง มันมีแต่หากินกันเฉยๆงั้นมันก็เลยโลก โลกธรรมนี้มันเลยไปคนละ คนละขั้ว
แต่แต่มันก็ยากจริงครับคือตอนตอนผมเป็นตำรวจใหม่ๆผมก็เป็นเหมือนกันนะคือเงินมันมันบีบโดยเงินมันน้อยครับมันเห็นนิดนึงมันก็
เออ นะ ไม่
เหมือนเอาพอแล้วก็ต้องเอาอะไรเงี้ยคิดอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นทำทำเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ปฏิบัติทำทำมันน้อยครับมันสู้ไม่ไหวพอเห็นมันก็
จะเอา ก็นั่นแหละ
เอาว่าจำเป็นคิดว่าอย่างนั้นนะแต่จริงๆพอเอามาจริงๆแล้วมันโอ้กับสิ่งที่มันเสียไป พอหลังๆเริ่มมารู้แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าได้เงินมาผมเป็นตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยไปเฝ้าอาโกโก้เขาจะให้เงินซองมา
สีลม
สีลม พอเขาให้เงินซองมาปุ๊บผมได้มาปุ๊บนี่ ผมได้เงินมาปุ๊บเนี่ยผมขับรถไปเนี่ยมันจะต้องมีเหตุให้ผมเสียเงินนะสองพันกว่าบาท ผมขับรถไปมีเศษหินกระเด็นมาโดนรถผมอ่ะ
เออ
ผมก็เลยไปถามว่าโคมเนี่ยเท่าไหร่บอกสองพันห้าบอกเพิ่งได้เงินมาสองพันเนี่ยเสียไปสองพันห้าผมผมก็เลยบอก
เสียตืมอีกวะพี่
เออเลยบอกว่าต่อไปไม่ต้องเอาให้ผมได้เงินมานี่ผมเอาไปให้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่เขาน่ะแจกกันเลยผมผมไม่เอา สมมติว่าผมเอาไปซื้อมือถืออ่ะมันมีคนนึงมันเอามาขายผมถูกๆมันไปเล่นอะไรนะ ผมไม่รู้มันไปเล่นบ่อนเล่นอะไรก็ได้
เล่นการพนัน
เล่นการพนันเอามาให้ผมอ่ะ มือถือ หล่นเสียเลยหายหายแต่ผมก็เลยบอกเฮ้ยเนี่ยเราเราเอาเงินเดือนไปซื้อ
เขา พูดง่ายๆนะไอ้ไอ้ไอ้ทำบาปไม่ขึ้นอ่ะ
ครับ
ทำบาปไม่ขึ้น
พอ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 เอาเงินไปซื้อนี่
ทำบาปไม่ขึ้น
ทำหายมาสามรอบหายในห้องน้ำ
เออ
เดินมาแล้วเนี่ยเราก็เอ๊ะมือถือเราไปไหนสักพักหนึ่งประมาณหายไปสามสิบมีคนวิ่งมา
อืม
ใครทำมือถือในห้องน้ำหายเอามาแจ้งนี่ขนาดบอกไม่ได้นี่บอกเนี่ย
อะไรก็ทำบาป
ถ้าถ้าเอาเงินซื้อมาเนี่ยโอ้ยหายากมากอยู่อย่างเงี้ย
เออ ทำบาปไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นดีแล้วล่ะ
เป็นคนดี
ครับ
เออมันมันมันก็จะเห็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
เออ
ไปใส่เบ็ดแล้ว
พอพอเราเห็นอย่างนั้นบ่อยๆเราก็โอ้ไม่ไหวแล้ว
เป็นสัจธรรม
อยู่อย่างนี้ใช่เพราะเราทำเราเราทำแล้วสุดท้ายเราก็ต้องมารับ ผลหนักทีหลังเราก็ไม่เอาดีกว่า
อืม ก็สมัยก่อนมันก็มีต้องมีบ้างทุกคน แต่ช่วงที่เราพอคิดได้พอที่จะ
ครับ
ยับยั้งชั่งใจได้เราก็ทำใหม่ซะ มันก็ได้มันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่มีขาวสะอาดหมดหรอกเพราะคนมีกิเลสอยู่ แต่เรามาปรับสภาพใหม่มันก็ไอ้นั่นน่ะ ที่ลูกพี่ของไอ้แวน เออ ก็เป็นผู้กำกับไหมล่ะ ท่านผู้กำกับเนี่ยในสมัยนั่นน่ะ ที่บอกว่า ไม่ยุ่งกับมันทำไมมันไม่ดีก็มองมองดูแล้วขี้เกียจดูแลมันก็แขวนคอมันทิ้งไป <laughs> ยิงทิ้งแขวนคอทิ้ง ทีนี้ พอช่วงเกศชราภาพมา เข้าปฏิบัติธรรม มันหลอน เข้าปฏิบัติธรรม ยังไม่ยังไม่ได้เจอหน้าหลวงปู่เพราะว่า ลูกลูกลูกศิษย์ของไอ้ลูกน้องเขาอยู่กับหลวงปู่ไงทำงานช่วยหลวงปู่อยู่ก็เลยพูดเรื่องลูกพี่ให้ฟัง นี่ผอมโซเลยนะ นี่ผอมได้กระดูกเพราะว่ากินกินครั้งเดียวแล้วแต่พอปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำบาปเยอะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะเออเพราะว่ามัน สมสมมติว่าเอ้าอันเนี้ยน่ะมันจะไปไอ้ไอ้ปากโป้งให้คนนั้นคนนี้ทราบว่ากูทำอะไรผิดก็จัดการกับมัน นั่น เอาไปมามันก็ มันก็เลยมีทั้งทั้งใช่และไม่ใช่ดีทั้งไม่ดีคู่กัน แต่นี้พอระยะหลังมานี้รู้จักธรรมะเพราะแก่มามันมันผิดผิดความรู้สึกใช่ไหมล่ะมันก็ต้องปรับสภาพใหม่เพราะปรับสภาพใหม่มันก็จะไปยึดเอาตัวที่มันชั่วๆเข้ามา <laughs> ตอนนี้ว่าผอมเลยนะ <laughs> ก็ว่าโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้วไม่มีแล้วเอาเอาใหม่เลยตอนนี้ปฏิบัติธรรมว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะตายแล้วว่าอย่างเงี้ย เออเราลูกลูกศิษย์มาพูดให้ฟัง นั่นเห็นไหมล่ะ มันไม่มีหรอกที่บอกว่าใครจะสะอาด มันต้องเริ่มต้นที่ ดำมาซะก่อน เรามาชักฟอกภายหลังซะไป ทิ้งตัวนั้นให้ได้ ถ้ามันไม่ยอมชักฟอกเลยมันก็ดำ จนถึงที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงว่ามืดมาแล้วก็มืดบอดต่อไปนั่นแหละ ให้เรามืดมาแล้วก็สว่างไปซะหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ละชั่วทำดีมันมืดมาสว่างไป แต่นี้ก็สมัยก่อนนั้นก็ธรรมดาใช่ไหมแต่นี้เขาเปลี่ยนใหม่ <laughs> ที่ใส่เขาเปลี่ยนใหม่
ครับ เดี๋ยวนี้ก็โหไปแตะแต่ก่อนยังมีแบบโลเลแต่นี่โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ไม่โลเลเลยเด็ดเด็ดขาดขึ้นเนี่ย
เออ ถ้าถ้าทำทำทำถึงแล้วมันก็ไม่โลเล
เรื่อง
แต่ขนาดลูกศิษย์
แต่ยังมีอยู่ครับเหมือนมาลองภูมิในฝันอยู่ฮะ
นะ นั่นนะ
เรื่องผู้หญิงครับผมผมผมยอมรับเลยแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนผมนี่มาช่วงช่วงไหนปฏิบัติเข้มๆนี่คือมาในฝันเนี่ยผมก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ได้เราเรามีเมียเรามี
เออนั่นแหละโอ้เหมือนกัน
เมียแล้ว
ครอบครัวเราปฏิบัติธรรมอยู่
โอ้ขนาดในฝันก็ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมเลยผมรู้รู้รู้สึกตัวเลยฮะไม่ไม่ยอมผมบอกไม่ได้ไม่ได้ผมมีแต่บางครั้งเนี่ย
โอ้ นี่
พอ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 
ความทนนะใช่
อย่างว่าคนทำยังไม่ถึงครับมันเหมือนยังมียังผ่อนอยู่มาลองบางครั้งก็มีเผลอเหมือนกัน
เออ
เผลอจะไป
ลองสักหน่อยได้ใช่ไหม
แต่แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็รู้รู้ตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเราเหมือนมาเหมือนเหมือนมาทดสอบภูมิอะครับ
มี มันมัน
ในฝันในในในฝันผมสู้ไม่ได้เลย
มันก็ต้องลอง ไอ้
ผมนี่ไม่นึกถึงเลยเมีย
ในในฝัน
ไอ้
นี่ลืม
ในฝัน
ไอ้พวกนี้มันไม่
ไปเลย
ไม่ผ่านเลยในฝัน
ไม่ผ่านสักทีนี่
ไม่ผ่านในฝันไม่
ครับ
เวลาเข้ามาก็เอาเข้าก่อนเลยลืมเมียอะไรนี่
เออ
โอ้ผมผมผมจำได้แต่บางครั้งมันก็
เออ เออผมตั้งสติในฝันได้
เออ นั่นนะ
แต่แต่ส่วนมากแต่ส่วนมากแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะจะผ่านแต่ยัง
ผ่านอยู่นะ
ยังยังผ่านอยู่แต่ยังมีอยู่ยังติดอยู่
โอ้ยไอไอพวกนี้ไม่มีเลยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีห้าสิบห้าสิบเลยนะ
ครับ
ไม่ผ่านเลยนะคือมันลงที่โหลเขาหมดเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าห้าสิบห้าสิบยังเออยังพอถูกพอไถได้อยู่นะไอหมอนี่มัน สิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ่อนเดียวไม่ระลึกถึงเลย
เป็นมา เขามาเขามาเขาปล่อยเลยไงเขามาเขาปล่อยเลยเขามาลองภูมิอ่ะ พอหลวงปู่พูดถึงพญาไอ้นาง นางมาร พระนางมารนี่มันจะสวยมากในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นน่ะ ที่เห็นกันชัดน่ะ ก็เลยพูดให้ฟังไอ้เจ้านี้ก็ไปว่าอาจมโน ภาพในจิตนะเพิ่งไปแต่งรูปมันงามก็เจอเขาจริงๆอ่ะ พอเจอเขาตอนนี้ก็เสร็จมันเลยล่ะ นั่นน่ะอย่างนั้นล่ะ ฝันเมื่อไหร่ว่าจะตามหลวงปู่ไปนางมารมากวนก็เลยเอ้ยเอานางมารก่อนเดี๋ยวค่อยไปกับหลวงปู่ภายหลังว่าอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเนี่ย ลูกศิษย์หลวงปู่ไม่เข้าท่า
ลงทาง
<laughs> สู้กัปตันไม่ได้หรอกพวกนี้นะกัปตันนี่เหินฟ้ามาในพวกนี้เหินฟ้าไม่เป็น
อันนี้วันพระก็เลยขอแฟนแยกเฉพาะวันพระครับแยกแยกไปนอนนอนในห้องพระเลย
เป็นกัน อืม ไปห้องพระเลย
อย่างนี้ครับเพราะว่า ถ้ายังอยู่ด้วยกันมันก็ยังนี่อยู่ ศีลแปดครับ ครับ
เอาเอาเอาศีลแปดเลยหรือว่าปฏิบัติธรรมดา
ก็กล่าวเป็นอุโบสถครับแต่พอพอพ้นคืนไปก็ค่อยกล่าวกลับมารับศีลห้าใหม่
อืม เราตั้งใจก็พอหลวงปู่เคยทำสมัยเป็นฆราวาส ว่าตั้งใจนี้ วันหนึ่งก็คืนหนึ่งเราจะถือศีลอุโบสถ วิรัตงดเว้น คือเป็นการตั้งใจแล้วพอเราเอ่ยแล้ววันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็คือจบแล้วเราไม่ต้องมาพูดว่าเออข้าพเจ้าออกศีลนะอะไรไม่ต้องพูดเพราะเราเจตนาแล้ววันหนึ่งคืนหนึ่งวันนี้กับวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าเราก็จะ หมดเขตของเราให้มันจบมันก็จะเป็นความสบายวิรัตงดเว้นตัวนี้มันจะมีจิตระลึกถึงคุณงามความดีที่สร้างตลอด นี่แหละมันไม่ไป ก็ถึงว่าเหมือนเหมือนที่กัปตันว่านั่นแหละมันไม่ไปหรอกถ้าเราจะทางธรรมะจริงมันไม่ไปทางโลกเลยอ่ะมันไม่ไปมันไม่เจริญของเขาหรอก ของเขาแล้วถ้าเขาจะไปของเรานี่กลับมาทางด้านนี้ครับโอ้ เป็นเป็นฆราวาส เออไม่ยอมเลย นั่นแหละพระพุทธเจ้าสอนให้เราละออกมาอย่างนี้ มันเขาไม่ยอมเขาเตรียมพร้อมที่จะสู้ทางด้านโลกเขาจะเอามีแต่จะเอาของเราทำยังไงถึงจะหยุด แล้วก็จะละ มันเลยไปกันไม่ได้ นั่นแหละ ถ้าไปดูดูที่บอกว่าปฏิบัติธรรมมันก็ในพล ว่าปฏิบัติธรรม กับกลุ่มของทหาร ที่เข้าไปในในวังช่วงนั้นนะ นั่นแหละ แต่ว่าผู้ที่อันนี้ก็ยังมีอยู่ใกล้ๆยังมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ใกล้ๆท่านในพลนี้ท่านจะอยู่ของท่านเงียบๆถ้าปฏิบัติธรรมท่านอยู่เงียบๆเพราะว่าท่าน เป็น เดี๋ยวนี้ว่าเป็น ผู้ที่อยู่ใกล้ในหลวงที่สุดละ เดี๋ยวนี้ช่วงนั้นยังเป็น ไอ้ไอ้ประธานของไอ้จิตอาสาของอันนั้นอยู่ จิตอาสาของรอสิบอยู่แต่นี้ ในรอสิบเอาเข้าไปใกล้กว่าเก่าให้คนอื่นมันตอนตัวนี้แทน เพราะว่าเจ้านี้เอาซื่อสัตย์ว่าอย่างนี้นะ ตั้งแต่นั้นก็ไม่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 ได้นั่นกันอีกเพราะว่าเข้าไปดูแล้วโอ้ยนี่พวกเรานะลูกเป็นเป็นคนบ้านนอกเนาะอย่าไปเข้าไปยุ่งกับทางด้านนี้เราไม่ไปหรอกลูกเพราะหัวเราไม่ไปเราว่าอย่างนั้นเราหยุดซะลูก นั่นเราคอยช่วยประเทศชาติบ้านเมืองของเราอยู่ห่างๆนี่แหละ แต่ก็บอกไว้นะถ้าเกิดเหตุอะไรที่บอกว่ามันหนักจริงๆก็โทรได้ทุกเวลา เออมันก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราคอยเตรียมพร้อม เหมือนกับเราเป็นทัพ อีกกองทัพหนึ่งเล็กๆที่เตรียมพร้อมที่จะช่วยประเทศชาติบ้านเมือง ศาสนาสถาบันอยู่ตลอดทำนองนั้นแหละได้คุยกับนายพลว่าอย่างนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ต้องโทรมาก็เลยว่า เพราะเรา